ข้อ สิบหก นะคะ ในการสำรวจผู้ใช้บริการขนส่งพบว่า มีผู้ใช้บริการขนส่งทางรถไฟ ร้อย คน มีผู้ใช้บริการขนส่งทางรถยนต์ ร้อยห้าสิบ คน มีผู้ใช้บริการขนส่งทางเรือ สองร้อย คน มีผู้ใช้บริการขนส่งทางรถไฟและรถยนต์ ห้าสิบ คน มีผู้ใช้บริการขนส่งทางรถยนต์และเรือ ยี่สิบห้า คน ไม่มีผู้ใช้บริการขนส่งทางรถไฟและเรือ ไม่มีผู้ใช้บริการขนส่งทั้งทางรถไฟ รถยนต์ และเรือ มีผู้ใช้บริการขนส่งแบบอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ทางรถไฟ รถยนต์ หรือเรือ สามสิบ คน จงหาว่าจำนวนผู้ใช้บริการขนส่งที่เข้าร่วมการสำรวจมีทั้งหมดกี่คนนะคะ เราก็จะให้ U นะคะ แทน เซตของผู้ใช้บริการขนส่ง ที่เข้าร่วมการสำรวจ A แทน เซตของผู้ใช้บริการขนส่งทางรถไฟ B แทน เซตของผู้ใช้บริการขนส่งทางรถยนต์ C แทน เซตของผู้ใช้บริการขนส่งทางเรือ A intersect B แทน เซตของผู้ใช้บริการขนส่งทางรถไฟและรถยนต์ B intersect C แทน เซตของผู้ใช้บริการขนส่งทางรถยนต์และเรือ A intersect B intersect C แทน เซตของผู้ใช้บริการขนส่งทั้งทางรถไฟ รถยนต์ และเรือ ต่อไป complement A union B union C นะคะ ก็จะแทน เซตของผู้ใช้บริการขนส่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่ทางรถไฟ รถยนต์ หรือเรือ A union B union C ก็จะแทน เซตของผู้ใช้บริการขนส่งทางรถไฟ รถยนต์ หรือเรือ เราก็จะได้ จะได้ เอ็น เอ เท่ากับ หนึ่งร้อย เอ็น บี เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็น ซี เท่ากับ สองร้อย เอ็น เอ intersect B เท่ากับ ห้าสิบ N B intersect C เท่ากับ ยี่สิบห้า N A intersect C เท่ากับ ศูนย์ N A intersect B intersect C เท่ากับ ศูนย์ N complement A union B union C เท่ากับ สามสิบ นะคะ นำข้อมูลทั้งหมดไปเขียนแผนภาพได้ดังนี้ U A B C นะคะ เราก็จะนำข้อมูลมาเติมในแผนภาพนะคะ N A intersect B intersect C เท่ากับ ศูนย์ นะคะ N A intersect C เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ ลบ ศูนย์ ได้ ศูนย์ N B intersect C เท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ลบ ศูนย์ เท่ากับ ยี่สิบห้า N A intersect B เท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบ ลบ ศูนย์ เท่ากับ ห้าสิบ นะคะ ต่อไป N C เท่ากับ สองร้อย นะคะ สองร้อย ลบ ยี่สิบห้า ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ต่อไป N B เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ ห้าสิบ ลบ ยี่สิบห้า ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า นะคะ ต่อไป N A เท่ากับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยลบห้าสิบก็จะเป็น ห้าสิบ นะคะ ต่อไป N complement A union B union C ก็คือ สามสิบ นะคะ จากแผนภาพ จะได้ว่ามีผู้ใช้บริการขนส่งที่เข้าร่วมการสำรวจทั้งหมด เท่ากับ ตรงนี้นะคะ ห้าสิบ บวก ห้าสิบ บวก เจ็ดสิบห้า บวก ยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บวก สามสิบ ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยห้า คนนะคะ